ขอขอเข้าไปถ่ายรูปก่อนลูกขอเข้าไปถ่ายรูปก่อน ขอเข้าไปถ่ายรูปข้างในก่อนลูก ขอเข้าไปถ่ายรูปข้างในก่อน
แก้วละสองร้อยเข้าไปเลย
เฮ้ยสามยืนลูกคู่ใครคู่มันลูกคู่จิ้นเหรอคะลูกไปลูกอย่าเข้าใจผิดลูก
น่ารักเชียว
อ่ากล้องนี้นะหนึ่งสอง
กล้องนี้
ถอยทุกคนถอยหน่อยค่ะขอเห็นทั้งหมด พี่บอลถอยหน่อย หนึ่งสองสามถือแก้วไหมถือไหม
ถือถือถือ
หนึ่ง โอเคหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง ยื่นมาดิยื่นมาดิยื่นมาดิ หนึ่งสองสาม พี่เพื่อนเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งพี่เพื่อนยื่นมือนี้แทนได้ไหมลูก
อะไรแม่ หนูพยายามอยู่นะแม่นะ
หนึ่ง สอง สามเออ ขอเป็นชัวร์ หนึ่งสองสาม
เห็นข้างหลัง
มีใครอะไรบ้างครับเอาไหมพ่อค้าเร็วขาย
เดนนี้ทำไงอะครับ
เชิญครับ
ไม่เคยเป็นเจ้าของคาเฟ่ ต่อแถวตรงไหนคะต่อแถวตรงไหน
เชิญครับเชิญครับ
ต่อมาชาแก้วหนึ่ง
ได้เลยครับ อันนี้ใส่นมนะครับ
ตอนนี้ได้แล้วนี่
ไม่ต้องเต็มมาก
ฝั่งนี้ด้วยอีกแถวก็ได้ครับอีกแถวนี้ก็ได้ครับ
แถวก่อนดื่มนิดนึง
แถวนี้ได้ครับ
สองแถว
ขอบ
คุณมาก
คนก่อนดื่มด้วยนะครับ
อ๋อคนด้วยใจขอบคุณนะคะ
หรือไม่ใส่นมครับ
ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
มีอะไรมั่งเพื่อนต้องบอกสิครับมีอะไรมั่งวันนี้
ได้ครับวันนี้เราก็เอามัทฉะมาทั้งแบบทั้งแบบเคลียร์กับก็คือไม่ใส่นมกับใส่นมครับ
ต้อยติดหน้าพี่ได้ไหมบอล
ได้
ติดหน้าพี่ได้ไหมบอล
ขอบคุณค่ะ เขย่าเขย่านิดนึงนะคะขวดใช้หลอด
พี่พี่จอยชอบแบบไหนครับ
ใส่นม
ใส่นม
นะครับนี่ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาลาเต้ครับ
เอาอะไรดีครับ อะไรครับ
แล้วน้องเดนิสชอบแบบไหนครับ
ชอบแบบ มิโนริมิโนริ
เออ
อะไรอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
พี่ต้องวางบน
พี่บอลหยิบเอานะหยิบไม่ทันแน่
ทำไมเดนิสเก้ๆกัง
หนูไม่เคยเป็นเจ้าของคาเฟ่
ๆอืม
เราไม่ถูก
ใส่นมจ้า ครับ
ครับคนคนด้วยนะครับแล้วอะไรดีฮะ ที่นี่ไม่ค่อยหวานอยู่แล้วนะครับ
สวยไงคะสวยสวยกล้อง สวยกล้องแตกค่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะค่ะได้
มาบอก
เพชร
อันนี้เป็นโฮจิ
เพชรน้ำแข็งพอปะน้ำแข็งพอไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาน้ำแข็งนะ
เออจะได้ไม่ละลาย
ครับ
คนก่อน แกเลือกให้ฉันเลย อย่าถามฉันเพราะฉันจำไม่ได้
ยาเมะคืออะไร
เคลียร์ค่ะเคลียร์
เคลียร์
น้ำค่ะ
เอ่อเพียวมัทฉะครับ
เพียวเพียวเพียวเอาอูจิอ่ะ
อูจินะครับผมอูจิคืออะไร
หรือเอายาเมะ
อูจิคืออะไร
เคลียร์อูจิค่ะ
อูจิกับยาเมะคล้ายๆกันเหรอ
ถั่วกับสาหร่าย
เอาอูจินะครับ
ค่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่าพี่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 ช่วยเขย่าหน่อยเลยรอเลยรับว่าอะไรดีคะ
นี่นี่ไปกอดเขาตอนแรกอะเขาไม่ได้ชอบเรานะ
อ๋อเราเออใช่เราไม่ครับครับอูจิ
ฮะ
ครับ
เขาผ่านเอาในใจออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ
โฮจิชะครับ
ส้มค่ะส้มส้มรับอะไรดีคะอาจารย์ใส่หนึ่งโมจิชะใส่ส้มหนึ่งค่ะโอเคสอง
นี่ครับโฮจิชะครับเมื่อกี้แค่โฮจิชะนะครับนี่ครับ
แล้วก็
เพชรเพชรเพชรไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้
พี่ใช่ไหม
เออนั่นน่ะให้พี่ตายไปเลย
พี่เอาอะไรบ้างนะส้มสองแต่แก้วเดียวพอ
นี่ครับโฮจิชะครับหลอดหลอด
ไม่ขอโทษค่ะเป็นไรอะไรดีคะชาเขียว
วันนี้แจกกี่แก้วครับยูโร
ประมาณสามสามหมื่นกว่าแก้วครับประมาณทั้งว่าแจกทั้งตึกช่องสามเลยครับ ก็คือเพื่อนแล้วก็พี่เพชรเนี่ยตื่นมาทำตั้งแต่ประมาณตีห้าตีสี่เมื่อคืนนะครับทำมาวันกว่า
ตีสี่ตีสี่
แล้วพี่ขิงชอบกินอะไรครับ
หนูเหรอหนูชอบกินชานี่เลยมิโนริ
อ๋อ เคยให้พี่เพื่อนเขาชงให้กินยัง
อร่อยมากเปล่ายังไม่ได้เคยไปแต่ว่ารู้ว่าอร่อยอยู่แล้วพี่ไปทำอะไรก็อร่อย
อ๋อ
เอาอะไรดีครับแล้วเป็นอะไรดีครับฮะ
โมจิชะ
โฮจิชะนะครับอุ้ยโฮจิชะจะหมดแล้วขายดี